ไปจวนไปแล้ว ไอ้จวนไปแล้วไอ้จวนแล้วไอ้จวน ไอ้จวนดักไอ้จวนดัก ไอ้จวนดัก ไอ้จวนดักไอ้จวนดักไอ้จวนดัก
ได้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดึงดึงไปไปเลยสุดยอด
พ่อดึงเอาไง
ไอ้เอาไง
เอาไงพ่อ พ่อจับมา
เดี๋ยวกูจับมาเอง
มา
เดี๋ยวกูจับมาก่อน
พ่อจับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อจับมาไว้
ไปไปไป ไปพ่อลูกไปพ่อ
พ่อจับมา
ไปพ่อเลย
พ่อจับมา
ไปพ่อ
พ่อ พ่อจับมา พ่อจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขวดไอ้ขวด
เรียกของกู
พ่อมึงไม่จับหมาเรา
ตังใครล่วง
ฟังกู
จับกูท่านกูจับใครจับ
พ่อจับมา
กูจับมา
จับไว้กอดไว้เออให้แน่นให้แน่น
มัดขามัดขา
ฮะ มัดขา
มัดขา มัดเลยมาเลย มัดมัดขามัดขา เออมัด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 ขา เสร็จ เสร็จ เฮ้ยหมาตัวผู้หมามีกระเจียว เสร็จยัง มันต้องอย่างนั้น มา มึงเสร็จกูเลย ไปไหนไม่รอดหรอก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัดแล้ว
มาจ๋าแป๊บนึงอย่าเพิ่งกระโดด
อะไร
ไอเด็กเหี้ยมาขากูเนี่ย มัดขามา
มึงเก่าไม่ไหวหมาไปไป ทำไมมึงแกล้งเหนื่อยเหรอไม่ต้องเหนื่อย
เอาเอาเอาให้สนุกมึงไป นะมัดขามาไปดิมัดขากูเอาเอาก่อนเอาเอาก่อน
เอามัดขาใครเนี่ย
เอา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  มัดตัว มัดตัว เข้าใจ
ก็พ่อไม่บอกหนู
กูคิดว่ามึงจะรู้ไง
พ่อบอกหนูก็จบ
เออ มาลุก กูจับไปนะมัดตัวนะโอเค
มึงไม่เจริญในเมิร์ฟ
มัดตัวเลยมัดตัวเลย เออ มันต้องอย่างนั้น อยู่ไหม มัดให้แน่นนะ
คราวนี้มาไปไหนไม่ได้แล้วพี่
ใช่
ครับพ่อ ครับพ่อ
อืม นี่ นะ กูไปไหนเนี่ยไปไหนไปไหนไปด้วย กูไม่เกี่ยวเนี่ย เฮ้ยไอ้บอล
พ่อลอยหน้าหน่อยพ่อ พ่อลอยหน้าหน่อย พ่อยิ้มพ่อ
เดี๋ยว
พ่อลอยหน้า
เดี๋ยว
พ่อ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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  และแล้วทั้งคนทั้งม้าเขาก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน
บ้าไปหนึ่งมัดตัวกู
อุ้ย
อุ้ยใครตดน่ะ
นั่น ม้าถึงก็ตดแตกเลยเหรอเฮ้ยไม่ต้องตดของไอ้เมิร์ฟไม่ใหญ่ขนาดนั้น
บ้าปะไม่ให้มัดตัวมา
เอาฉันจะรู้ไหมล่ะพ่อ เอาไงพ่อ
เนี่ยเนี่ยอ่ะมึงถือไว้
อะไรพ่อ
มึงจับไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มา ต้องหาอะไรล่อ ต้องหาอะไรล่อหน่อย
เอางี้พ่อ
ฮะ
เราสองคนฆ่ามันตรงนี้เลยแล้วก็เอาเนื้อไปขาย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยว
เอาทำไมล่ะพ่อ
เดี๋ยวเนื้อไม่สด
เอาเนื้อไม่สด
ไปฆ่าที่บ้านได้แค่เจียมช่วยได้
ไปฆ่าที่บ้าน
เออ
เออเฮ้ยดีอะพ่อพี่
ไป ไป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 
อ่ะพ่อจุงม้ากลับบ้าน
เอง
โถมานี่
หมาดื้อซะแล้ว
แกไปร้องหน้าเลยผมดึงเอง
อ่ะอ่ะอ่ะ ออกแรงหน่อยสิไอ้จวน มึงหน้าแดงแรงไม่ออกอ่ะ เหมือนเข็นรถไอเอ็มอ่ะไอ้สัตว์หน้าแดงจังอื้อแต่แรงไม่ออก ไอเด็กเหี้ยใช้กู เฮ้ย
หน้าเวทีของห้ามกินนะพี่ พี่หน้าเวทีห้ามกิน
อยู่น้ำมาอยู่น้ำ
เอาไง เอาไงพี่
มันไม่ไปมันดื้อ
เอ้ยเอาไงพ่อ
มีวิธีเดียว ขอบคุณครับ
ไปรับรางวัลก่อนขอบพระคุณมากเลยครับผม
ครับ รับรางวัลพี่กด
ขอบคุณครับ
ทำไมม้าเป็นอย่างนั้นวะพี่
ขอบคุณครับ